สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Sub compact car ยุค 90 รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้ เป็นรถรุ่นหนึ่งที่สมัยนั้นเขานิยมเอามาทำรถซิ่งกันครับ เพราะด้วยรูปทรงและสมรรถนะของมันอีกอย่างหนึ่งราคาค่าตัวตอนป้ายแดง ไม่ได้แตกต่างจากรถญี่ปุ่นเลยครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search Carro Carro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสอง Opel Corsa Swing 1.4 ลิตร ขอขอบคุณคุณต้นเป็นสมาชิกของทางช่อง ที่เอารถคันนี้มาให้รีวิว และขอขอบคุณ TT Premium Car ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำครับ Corsa เป็นรถในกลุ่ม Sub Compact Car หรือว่า B segment ของทางค่าย Opel สัญชาติเยอรมัน เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในยุโรป โดย Opel เป็นรถค่ายหนึ่งของในเครือ GM ฉะนั้นมันจะมีขายอยู่ในชื่อของ Chevrolet Vauxhall และ Holden ด้วยครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1982 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 6 รุ่นครับ เจนที่ 1 S83 ในปี 1982 เจนที่ 2 S93 ในปี 1993 เจนที่ 3 X01 ในปี 2000 เจนที่ 4 S07 ในปี 2006 เจนที่ 5 X15 ในปี 2014 และเจนที่ 6 ยังไม่ทราบรหัสรุ่นนะครับ แต่โดยทั่วไปเขาจะเรียกกันว่า Corsa F ในปี 2019 ครับ Corsa ทุกเจนจะมีฉายาเรียกตามอักษรภาษาอังกฤษ Corsa เจนที่ 1 เราจะเรียก Corsa A ครับ เจนที่ 2 จะเรียก Corsa B ไล่ไปจนครบทุกรุ่นครับสำหรับในบ้านเรา Corsa เริ่มนำเข้ามาจำหน่ายในปี 1993 โดยพระนครยนตการครับ สมัยนั้นต้องบอกว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขายได้ดีพอสมควรครับ เพราะราคามือหนึ่งณตอนนั้น 3 ประตูจะอยู่ที่ประมาณ 370,000ครับ ส่วน 5 ประตูจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 ถ้าเราเอาไปเทียบกับรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งในยุคนั้นก็คือ Civic 3 door มันจะมีราคาเท่ากันเลยครับ จากนั้นในปี 1997 ทางพระนครยนตการได้นำ Opel Vector เข้ามาจำหน่ายอีกรุ่นหนึ่ง แต่มันไม่ค่อยได้รับความนิยมครับ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันตรงกับวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งพอดี Opel ได้ยุติการทำการตลาดในบ้านเราไปในปี 2000 ครับ ตลอดระยะเวลาที่ Opel เข้ามาทำการตลาดในบ้านเรา จะมีชื่อเสียงที่ว่าเป็นรถยุโรป แต่มีราคาเท่ากับรถญี่ปุ่นครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Opel Corsa Swing 1.4 ลิตร เจนที่ 2 รหัส S93 หรือฉายาของมันก็คือ Corsa B โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1993 จนถึงปี 2000 ครับ และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 1994 ในบ้านเรามันจะมีเครื่องยนต์อยู่ 2 ตัวครับ ก็คือเครื่อง 1.2 กับ 1.4 ลิตร แต่ในยุคนั้นมี grey market เอาเข้ามาขายด้วย แต่จะเอาสเปคยุโรปเอาเข้ามาขาย ซึ่งมันจะมีเครื่องขนาด 1.6 ซึ่งเราจะเรียกกันเล่น ๆ ว่า GSI ครับ และเป็นที่ต้องการของคนที่เล่นรถรุ่นนี้มาก มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลและ plate ที่รถเดิมควรจะต้องมี 1 2 และ 3 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 1.4 ลิตร รหัส C14NZ 4 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 8 วาล์ว 60 แรงม้า แรงบิด 103 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 12.5 วินาที Top Speed 172 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Helical Spring โดย Helical Spring จะเป็นสปริงในลักษณะ ด้านหัวกับด้านท้ายเล็ก ป่องกลาง บางคนเรียกสปริงแบบนี้ว่าสปริงรังผึ้งครับ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสหลังเป็น drum ยางเดิมติดรถมีขนาด 165 70 13 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 155 จนถึง 205 ครับสำหรับรถในยุคนั้น Opel มีแม็กใหญ่สุดก็คือแม็กขอบ 14 ครับ ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 195 65 15 อย่างที่เคยพูดไว้ครับ พอถึงจุดจุดหนึ่งชีวิตมันต้องไปต่อ เพราะปัจจุบันยางขอบ 13 และขอบ 14 หายากครับ ขอบ 15 สบายใจกว่า จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 140มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 900 กิโลกรัมครับสำหรับรถคันนี้หลายคนคงมองแล้ว คิดว่า ground clearance มันสูงแค่ 140 จริงหรือเปล่า คันนี้เนื่องจากว่ามันใส่แม็กขอบ 15 ครับ และมันยังใช้แก้มยางขนาด 65 อยู่ เลยทำให้รถมันดูสูงขึ้นครับ ความสูงของตัวรถ 142 เซน หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัมครับ โครงสร้างเป็นแบบ Unibody หรือว่า Monocoque Body Style เป็นแบบ Hatchback แพลตฟอร์ม GM 4200 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 46 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 ครับ เท่าที่ตามอ่านข้อมูลดู มันสามารถใช้น้ำมัน E20 ได้ครับ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนสายน้ำมันเพิ่มครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีมาให้ 3 ดอกตอนป้ายแดง กระจกเดิมทุกบานจะมีโลโก้ GM ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา ไล่ฝ้ากระจกมองข้าง สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 2 บาน ด้านซ้ายและด้านขวาครับ ไม่เป็นอัตโนมัติ ช่องใส่เอกสารมีขนาดใหญ่ ใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีแบบวางนอนได้สบายครับ วัสดุด้านบนจะเป็นผ้าสักหลาด ด้านล่างจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะปรับด้วยมือ เดินหน้าถอยหลัง พนักพิงเป็นแบบลูกบิด มือจับอยู่ทางด้านซ้ายครับ มันปรับได้ 4 ทิศทาง และทางด้านขวามือด้านบน ตัวนี้เป็นตัวพับเข้าเบาะแถว 2 ครับ ไม่มีที่พักเท้าและช่องเสียบ OBD2 มาให้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ไฟตัดหมอก ไฟหน้า ปรับความสว่างเรือนไมล์ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ 2 ก้าน หุ้มด้วยยูริเทน ใช้งานไปนานๆ จะเป็นลักษณะนี้ครับ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ และไม่สามารถปรับพวงมาลัยขึ้นลง หรือว่าเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยว และที่เปิดไฟสูงจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือ ปรับได้ 3 ระดับครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อก 100% ครับ แบ่งออกเป็น 4 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา น้ำมัน วัดรอบ ความเร็ว ไมล์ความเร็วคันนี้ถึง 200 ครับ และขวามือจะเป็นอุณหภูมิสำหรับคันนี้เป็นรถไมล์แท้เพิ่งวิ่งไปแค่ 130,000 กว่ากิโลครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง เป็นตามสไตล์รถยุโรปในยุค 90 ครับ แต่เนื่องจากว่า Corsa B เป็นรถที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน เพราะฉะนั้นไม่มีความหรูหราอยู่ในรถคันนี้ครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง ตัววัสดุจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมดครับ ยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็น soft touch ด้านบนจะมีหน้าจอแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเวลาเป็นแบบ 24 ชั่วโมง และอุณหภูมิภายนอกครับ ถัดมาจะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉิน เวลาที่เราเปิดไฟหน้าตอนกลางคืนมันจะเรืองแสงครับ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ ระบบแอร์เป็นแบบมือบิดครับ อุณหภูมิมีฮีตเตอร์ด้วย แรงลมปรับได้ 4 ระดับครับ โหมดการใช้งาน ด้านล่างอากาศภายในภายนอก วิทยุเป็นแบบ one DIN ครับ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมติดรถนะ ถัดมา เป็นที่จุดบุหรี่กับที่เขี่ยบุหรี่ครับ ด้านล่างเป็นที่เก็บของครับ ตรงพื้นทำลายไว้ให้กันลื่น เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 4 สปีด มีโหมดสปอร์ตมาให้ ตัวปุ่มกดจะอยู่ด้านบน ทางด้านซ้ายมืออันนี้เป็นโหมดการออกตัวในที่ลื่น และมันสามารถจอดแปะได้ครับ เบรกมือตามสมัยนิยมของรถรุ่นนั้นครับ แต่ลดต้นทุนครับ เพราะเบรกมือเป็นของรถพวงมาลัยซ้าย เก๊ะใส่ของมีขนาดใหญ่ สามารถใส่สมุดคู่มือได้พอดีครับ และตามสไตล์รถเก่าครับ จะต้องมีถังดับเพลิงไว้ให้ด้วย ตรงฝาด้านหน้าสามารถใส่นามบัตรกับวางแก้วครับ ที่วางแก้วไม่สามารถใส่แก้วขนาด 30-32 ออนซ์ได้ครับ ใหญ่สุดที่ใส่ได้ 22 ออนซ์เพราะถ้ามากกว่านั้นมันติดด้านบนครับ ด้านบนจะมีช่องใส่เอกสาร เอาไว้ใส่คู่มือกับ book service ครับสำหรับด้านข้างจะมีไฟส่องเก๊ะมาให้ด้วย อันนี้จะทำงานร่วมกับสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าครับ คู่มือถือว่าว้าวมากครับ สมัยนั้นให้มาเป็นภาษาไทย และเสาอากาศเดิมติดรถจะเป็นลักษณะนี้ครับสำหรับภาษีของรถคันนี้ปีหนึ่งไม่ถึง 800 บาทครับ ด้านล่างเป็นชั้นวางของวัสดุเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทำลายกันลื่นมาให้ครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ความกว้างถือว่าโอเค แต่ความยาวมันสั้นไปนิดนึง มันมองไม่เห็นเสาซีครับ ไฟสองห้องโดยสารจะมีมาให้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้น มันไม่มีสวิตช์เปิดปิดมาให้ครับ เพราะมันใช้ร่วมกับสวิตช์เปิดปิดที่ประตูเท่านั้น ม่านบังแดด วัสดุดีมากครับรถตั้งแต่ยุค 90 ทรงมันยังดีอยู่เลย เวลาเปิดเข้ามาทางด้านซ้ายมือจะมีกระจกสองหน้ามาให้ 1 บานครับ ทางด้านขวามือจะมีช่องเสียบเอกสารมาให้ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้อันเดียวทางด้านซ้ายมือครับสำหรับคันนี้ถ้าจะเอาเสื้อผ้าแขวนไปในรถลำบากมาก เบาะนั่งดีมากครับ ตัววัสดุจะเป็นผ้ามันระบายอากาศได้ดี ปีกเบาะกว้าง คนตัวใหญ่นั่งสบายครับ หัวหมอนตามสไตล์รถสมัยนั้นครับ มันปรับความสูงได้ 6 ระดับ ตำแหน่งแค่พอใช้ได้ครับ แต่ไม่ดี เบาะด้านข้างคนขับ เป็นเบาะปรับด้วยมือครับ เหมือนเบาะคนขับเลย legroom จุดที่แคบที่สุดมีขนาดกำปั้นกับ 2 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้าตามสไตล์รถยุค 90 ทางด้านซ้ายมือมันติดซุ้มล้อครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถ B segment ถ้าเราต้องการจะเหยียดสุด ขยับมาทางด้านขวามือประมาณ 6 นิ้วจะเหยียดได้สุดครับ แต่พอเหยียดสุดแล้วมันจะมีปัญหา หน้าแข้งจะกระแทกกับชั้นวางของครับทำให้ขาดความสบายอยู่พอสมควร เฮดรูมมีขนาด 1 กำปั้นกับ 3 นิ้วครับ เหลือๆกระจกประตูลงได้สุดครับ ประตูต้องบอกว่ามันกว้างมาก เพราะว่ามันเป็นรถ 3 ประตู เพื่อให้เราสะดวกกับการเข้าเบาะแถว 2 ครับ วิธีการเข้าออกเบาะแถว 2 ดึงคันโยกครับ และพับเบาะ เนื่องจากว่าประตูมีขนาดใหญ่ครับทำให้เราเข้าออกสะดวก ตำแหน่งเบาะด้านหน้า เป็นตำแหน่งที่ลุงขับเองครับ ด้านหลังมันจะเหลือพื้นที่เล็กรูมอยู่ 3 นิ้ว พื้นที่วางเท้าดีมากครับ รางเบาะสูงทำให้สอดเท้าได้สุด มันเป็นรถในยุค 90 ก็จริง แต่เบาะแถว 2 ถือว่านั่งสบายมากครับ เอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคปัจจุบันกลุ่มเดียวกัน มันนั่งดีกว่ารถปัจจุบันบางรุ่นครับ เฮดรูมมีขนาด 1 กำปั้นครับ ตามสไตล์รถยุค 90 เบาะแถว 2 ไม่มีหัวหมอนมาให้ พนักพิงอยู่ในองศาที่ดี เบาะ หนานุ่มครับ นั่งสบาย ทัศนวิสัยของเบาะแถว 2 Opel Corsa ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยครับ มันกว้างโปร่งโล่งสบาย เพราะว่ากระจกทางด้านเสา B และเสา C ก็มีขนาดใหญ่ครับ แถมกระจกด้านหลังมีขนาดใหญ่ด้วย เวลานั่งไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอน ตำแหน่งเบาะคนที่ 5 หัวหมอนไม่มีมาให้ พนักพิงนุ่ม เบาะนุ่มก็จริง แต่มันค่อนข้างแคบครับ ไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ด้วยประการทั้งปวง อีกอย่างหนึ่งพื้นที่วางเท้ามันจะติดอุโมงค์เพลาขับครับทำให้นั่งไม่สบาย ต้องแชร์พื้นที่วางเท้าตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 เท่านั้น ตำแหน่งนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ต้องตัวเล็กจริงๆครับ แต่เด็กน่าจะเหมาะที่สุด เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 2 จุดครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูที่มันแตกต่างกว่ารถทั่วไปก็คือไฟส่องป้ายทะเบียนจะส่องมาจากด้านล่างครับ ตรงนี้หลายคันมันเกิดอาการช็อตเพราะว่ารถจอดตากแดดนานแล้วมันเสื่อมครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดด้วยวิธีการไขกุญแจและกดครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระจะมีขนาด 473 ลิตร ถ้าเรามองในรถยุค 90 Opel Corsa เป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ ถ้าเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกันแล้ว น่าจะใหญ่เป็นระดับต้นๆครับ ปกติแล้ว แผงบังสัมภาระจะถอดออกได้ครับ แต่คันนี้ ไปติดเครื่องเสียงมาเลยทำให้ขาดความอเนกประสงค์พอสมควร แต่สไตล์การติดเครื่องเสียงแบบนี้มันจะเป็นสไตล์ในรถยุค 90 ครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ คันนี้เปลี่ยนแล้วครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นหลอดสีส้ม ยางอะไหล่จะอยู่ด้านใต้ครับ เป็นแบบล้อกระทะ สเปคยางจะเป็น 145 75 13 ครับ จุดที่อยากจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเก็บ ตัวแผ่นผ้าฝาท้ายครับ อันนี้ของดั้งเดิมนะ มันจะสอดแล้วล็อก มันจะมีทั้งหมด 5 ตัวครับ ปิดเข้าไปเป็นแบบนี้ วิธีการใส่ครับ คนไม่รู้แกะออกขาดพังหมด ถ้าใครที่เก็บ detail ควรจะต้องมีครับ ถ้าไม่ติดแผงบังสัมภาระลุงสามารถเข้ามานั่งได้สบายครับ ทางด้านซ้ายมือบริเวณนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นชุดเก็บเครื่องมือกับอุปกรณ์ครับ ถ้าเราต้องการพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเพิ่ม มันสามารถพับเบาะแถว 2 ได้ครับ ด้วยวิธีการ ดึงเบาะแถว 2 ตั้งขึ้น และพับพนักพิงลง เวลาที่เราพับเบาะในลักษณะนี้แล้วถอดแผงม่านบังสัมภาระออก มันจะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมากกว่า 1,000 ลิตรครับ ถือว่าเป็นรถ B segment ที่มีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเยอะมาก ข้อดีข้อที่ 1 ราคามือ 2 ตอนนี้ ถ้าเรามองในกลุ่มรถยุโรปถือว่าถูกมากครับ ข้อ 2 สมรรถนะการขับขี่แบบยุโรปแท้ๆ ถ้าคุณปรับปรุงให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับสนุกมากครับ ข้อ 3 body และระบบความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป ถ้าเปรียบเทียบกับรถในยุคนั้น Opel ถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็มครับ อีกอย่างหนึ่งในกลุ่มรถเล็กเท่าที่ลุงจำได้มี Opel คันเดียวที่ให้คานนิรภัยด้านข้างมาด้วย ข้อ 4 มันเป็นรถยุค 90 ที่มีพื้นฐานการซ่อมง่าย เทคโนโลยีไม่เยอะสามารถซ่อมเองได้ครับ ข้อ 5 มันเป็นรถที่ค่อนข้างมีอนาคตครับ เพราะว่าในต่างประเทศเขาเริ่มจะเอามันเข้าไปรวมอยู่ในกลุ่มของ classic car แล้ว ข้อ 6 อะไหล่ถูกมากครับ อย่างเช่นไฟหน้าคู่ละ 1,500 ไฟท้ายคู่ละ 1,500 อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับ ข้อ 7 ออปชั่น ถ้าเทียบกับรถในยุคนั้นมันดีที่สุดในกลุ่มครับ ข้อเสียข้อที่ 1 หารถสภาพเดิมแบบดีๆ ได้ยาก ส่วนใหญ่ที่เจอในท้องตลาดมักจะเอาไปดัดแปลงกันมาหมดแล้วครับ ข้อ 2 อะไหล่หาง่ายก็จริง ราคาถูกด้วย แต่อู่เฉพาะหรืออู่บริการหายากมากครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรเหมือนกัน ทั้งๆที่เมื่อก่อนมันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ในบ้านเรามีเยอะอยู่พอสมควร ข้อที่ 3 รถ 3 ประตูจะมีราคาแพงมากกว่า 5 ประตู และตัวเครื่องยนต์ 1.6 GSI ราคาดุเดือดมากครับ ข้อ 4 ถ้าคุณต้องการหารถใช้งาน ลุงแนะนำให้หารถเครื่อง 8 วาล์วครับ ซ่อมง่ายทนทาน แต่ถ้าใครต้องการความแรงขับสนุก แนะนำให้เลือกตัว 16 วาล์วแต่ต้องแลกมาด้วยการซ่อมแบบจุกจิกนะ ข้อ 5 ล้อขอบ 13 และ 14 นิ้ว มันหายางได้ยากครับ โดยเฉพาะยางที่เป็นแบบสปอร์ต อีกอย่างหนึ่งราคาค่อนข้างสูงด้วย อาการประจำรุ่น ต้องบอกว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ไม่ค่อยจุกจิกครับ ส่วนใหญ่เสียตามอายุงาน ข้อที่ 1 ตามสไตล์รถเก่าเกี่ยวกับเรื่องระบบความร้อนครับ คุณจะต้องเคลียร์ระบบความร้อนทั้งหมดให้ดี วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ หม้อน้ำ มันควรจะต้องได้รับการบำรุงรักษาครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสวิตช์มอเตอร์ควรจะเปลี่ยนเป็นตัวแบบสวิตช์หัวโตครับ และวาล์วน้ำลุงแนะนำให้เลือกใช้วาล์วน้ำที่ต่ำกว่าสเปคเดิม ก็คือตั้งแต่ในช่วง 87 จนถึง 92 องศาครับ ข้อ 2 เกี่ยวกับเรื่องระบบแอร์ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นรถยุโรป ระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบยุโรปครับสำหรับแอร์คอมเพรสเซอร์ถ้าลุงจำไม่ผิดมันจะใช้แอร์คอมเพรสเซอร์ของเซนเดนครับ แต่ราคามือหนึ่งก็ต้องบอกว่าไม่แพงนะ ประมาณ 5-6,000 บาท ข้อ 3 เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟฟ้าครับ โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่คุณไม่ควรทำการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น เพราะเท่าที่เคยเจอมาดัดแปลงแล้วรวนครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของระบบเครื่องยนต์ ระบบจุดระเบิด ก็คือจานจ่ายแล้วก็คอยสตาร์ทครับ ต้องหมั่นดูแลรักษาหน่อย ข้อ 4 เกี่ยวกับเรื่องกล่องเกียร์ เป็นอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะครับว่ามีปัญหา แต่โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เสียยากครับ ฉะนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนกล่องเกียร์ แนะนำว่าให้ลองตรวจเช็คระบบเกียร์ในส่วนอื่น เช่น solenoid ก่อนครับ ข้อ 5 สายพาน timing ต้องเปลี่ยนทุก 40,000 โลครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้ โดยส่วนตัวลุงแนะนำว่าไม่ควรถึงดิวครับ ควรจะเปลี่ยนก่อน เพราะเป็นการป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดมันขาดในขณะที่เราขับ คุณจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นทีเดียว ข้อ 6 เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเบรก Opel Corsa ใช้น้ำมันเบรกแบบ .4 เท่านั้นครับ ถ้าคุณไปที่อู่ไหนและเขาบอกว่าใช้น้ำมันแบบ .3 ได้ เปลี่ยนอู่ทันทีครับ เพิ่มเติมสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนรองเท้ารถรุ่นนี้ ให้ดูสวยและสปอร์ตมากขึ้น ขนาดล้อที่ลุงจำได้ก็คือ 15 คูณ 7 นิ้วครับ 4 รูร้อย ตัวออฟเซ็ตจะเป็นบวก 38 ถึง 42 ขนาดยางจะอยู่ที่ 195 50 15 ครับ ใส่แล้วช่วงล่างเดิมๆ ไม่ต้องไปทำอะไร อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 6-9 กิโลลิตร นอกเมือง 10-13 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-11 กิโลลิตรครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ manual อัตราสิ้นเปลืองจะดีกว่านี้เยอะครับ คู่เปรียบ 1 Citroen AX 2 Fiat Punto 3 Renault Celio 4 Peugeot 205 และ 5 Honda Civic EG หรือ Civic 3 door ครับ ราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ 350,000 จนถึง 400,000 บาทครับสำหรับราคามือ 2 ในปัจจุบันเริ่มต้นที่ 30,000 บาทจนถึง 80,000 บาท แต่ยกเว้นในกรณีรถสะสม อย่างเช่น Opel Corsa 1.6 GSI ราคาค่าตัวจะมากกว่านี้และขึ้นอยู่กับความพอใจ อีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะต้องรู้ รถ 3 ประตูจะแพงกว่ารถ 5 ประตูครับ กับ Opel Corsa B เล่นได้ไหม ลุงบอกว่าสามารถเล่นได้ทั้งตัว 3 ประตูและ 5 ประตูเลยครับ รถรุ่นนี้อะไหล่มีเยอะมากและราคาไม่แพง แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อะไหล่ครับ ปัญหาอยู่ที่คนซ่อม ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมช่างไม่ค่อยกล้าซ่อมรถรุ่นนี้ครับ ทั้งๆที่โดยพื้นฐานของตัวรถ มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ซ่อมง่าย อีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่คิดจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน มันสามารถใช้ได้ครับ และคุณไม่ต้องลงทุนกับเรื่องของการซ่อมมากด้วย เอาเป็นว่าจ่ายหลักหมื่น คุณสามารถใช้งานได้ยาวๆได้เลย ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Opel Corsa Swing 1.4 ลิตร โดยส่วนตัวเวลามาขับแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนครับ มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ลุงมีความหลังกับมันอยู่พอสมควร การใช้งานโดยทั่วไปลุงถือว่าโอเคครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับรถช่วงล่างในปัจจุบัน กล้าพูดได้เลยว่า ดีกว่ารถในปัจจุบันหลายรุ่นครับ การใช้งานเสา A เสา B เสา C ไม่มีปัญหาครับ ทัศนวิสัยดีมาก ความรู้สึกในการนั่งมันนั่งแล้วนั่งสูงครับ ผู้หญิงน่าจะชอบ ที่พักแขนทางด้านขวามือ ถ้าเทียบกับตำแหน่งของพวงมาลัยสำหรับลุงมันสั้นไปนิดนึงครับ เพราะว่าพวงมาลัยไม่สามารถปรับได้ นอกเหนือจากนั้นการใช้งานโดยทั่วไปปกติ ใช้งานได้สบายครับ ค่าซ่อมไม่ได้แพงมาก และยิ่งถูกมาก ถ้าเกิดว่าคุณซ่อมได้เอง เพราะรถรุ่นนี้ส่วนใหญ่ไม่รู้เหมือนกันทำไมช่างไม่ค่อยกล้าซ่อมครับ เพราะว่า ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะไม่รู้จักมาก่อนเลยไม่มั่นใจ ทั้งๆที่เป็นพื้นฐานรถซ่อมง่ายเลย ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณที่ไม่เกิน 100,000 บาท ถ้าคุณอยากได้รถเล็กน่ารักเอาไว้ใช้งาน หรือถ้าเก็บเนียบๆมันก็เป็นรถสะสมได้คันหนึ่งครับ